ถ้ายอมรับความจริงได้เนี่ยความอยากจะไม่เกิดขึ้นอย่างเรารู้ความจริงว่าความสุขเป็นของไม่เที่ยงความทุกข์ก็เป็นของไม่เที่ยง ความอยากจะให้มีความสุขความอยากจะให้ความสุขอยู่ตลอดไปจะไม่เกิดขึ้น ความเกลียดชังความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะ ใจจะไม่ได้เกลียดมันใจจะรู้ว่ามันชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ไป เนี่ยใจจะเข้าสู่ความเป็นกลางต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วนะ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นใจจะเป็นกลางใจเป็นกลางคือใจไม่มีความอยาก นะใจไม่มีความอยากอย่างรู้ความจริงของร่างกายจะไม่มีความอยาก ในร่างกายว่าร่างกายจะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องไม่อย่างนั้นต้องไม่อย่างนี้ รู้ความจริงของจิตใจก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงนะว่าจิตใจจะต้องอย่างนี้จิตใจจะต้องไม่เป็นอย่างนี้ นะ เมื่อไม่มีความอยากเกิดขึ้นความทุกข์จะเข้ามาไม่ถึงใจ นี่คือศาสตร์ของพระพุทธเจ้านะ